นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันดอกไม้ เป็นคู่อยู่รวมกัน เขาสร้างสรรค์บูชาค่าความดี เปรียบดังผู้รู้ศึกษามาแรมปี เรียนจบทีมีดอกไม้มอบให้เอ่ย เจริญสุขเจริญพร พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เข้าเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ เข้ายูทูบฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้อากาศช่วงเช้าเช้า เย็นสบาย สงสัยจะตกไกล เพราะไอเย็นนั้นมันมากระทบ รู้ได้เลยว่าฝนนั้นตกไกล ทำให้อากาศเย็นสบาย ฤดูฝนนี้ ก็ทำให้ ไม่แห้งแล้งเกินไป แม้แต่ใบไม้ใบหญ้าที่ขึ้นมา ก็ได้ดูดซับทางใบไอระเหยน้ำ เมื่อพาดผ่านเข้ามาใบจะดูดซับ เอาอากาศที่ชื้น ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ เขามีเครื่องกักเก็บน้ำ ด้วยไอระเหย ไปวางสถานที่ต่างๆเพื่อให้คนสัญจรไปมานั้น ได้ดื่มกัน โดยที่มิได้ไปหาหนองคลองบึงอย่างสมัยก่อน แล้วมิได้ ไปหาน้ำตามร้านค้าที่เขาขายเป็นขวด เพราะมันมีเครื่องที่ทำน้ำ เอาไปตั้งที่ไหน มันก็จะปรับไอน้ำให้เป็นน้ำขึ้นมา เรียกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้บุคคลนั้นสบาย ถือว่า มีการศึกษาวิทยาศาสตร์ ได้สร้างสรรค์เทคโนโลยีแบบใหม่ๆดังที่อาตมาภาพ ได้กล่าวคำกลอนไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า อันดอกไม้ เป็นคู่อยู่รวมกัน เขาสร้างสรรค์บูชาค่าความดี คนที่มีการศึกษา คนก็จะนิยมชมชอบ ถือว่าสร้างสีสันสร้างสติปัญญาให้แก่ตัวเอง และต่อชุมชน ต่อประเทศชาติ บุคคลก็เลยมีคุณงามความดี คนที่มีคุณงามความดีนี่ เมื่อจะเข้าไปศึกษาในสถานที่ใดๆมีแต่ความสำเร็จ เขาจึงเปรียบดังผู้รู้ศึกษา มาแรมปี เรียนจบที่มีดอกไม้มอบให้เอ่ย ดังเช่นตามมหาวิทยาลัยต่างๆที่เขาเข้าไปศึกษา จะเป็นห้าปีสองปีสามปี หรือปีเดียว ก็ถือว่าศึกษามาแรมปีเหมือนกัน การศึกษาอะไรอะไรมิใช่ว่าจะให้สำเร็จวันสองวัน ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปี ไม่ว่าจะวิจัยพืชพันธุ์อะไรต่างๆในทางเกษตร หรือในทางเทคโนโลยี ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นสะดวกสบายต่อไปภายภาคหน้า ต้องอาศัยเป็นเดือนเป็นปี แต่ผู้ที่คอยยินดีกับความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ที่ได้มาศึกษาเป็นหมู่เป็นคณะ ก็เหมือนกับดอกไม้ที่มาจากหลายทิศหลายทาง หรือเกิดอยู่คนละมุมโลก เมื่อมีสถานที่ใดเขาศึกษาวิชา ที่จะให้ชีวิตของเรานี้ก้าวหน้า เขามารวมกัน เมื่อศึกษาสำเร็จ เขาเอาดอกไม้นั้น เป็นช่อดอกไม้ใหญ่ๆ มามอบให้แก่ผู้ศึกษาที่เรียนสำเร็จในสถาบันนั้นๆ ทั่วโลกเขานิยมยกย่อง เหมือนกับดอกไม้ กว่าจะได้เป็นดอกก็ต้องรอวันรอเดือนรอปีเหมือนกัน เมื่อเมล็ดลงดินเข้าไปแล้ว ต้องให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วก็ดูแมลงอะไรต่างๆ จะคอยดูแล บางครั้งจะให้น้ำจนกระทั่งดอกนั้นออกมา คอยดูแลกันอยู่อย่างนี้ เหมือนกับครูบาอาจารย์และบิดามารดา ก่อนที่จะส่งลูกหญิงลูกชาย ไปศึกษาในสถานที่ต่างๆ ต้องดูแลกันทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา ล้างหน้าล้างตาหากับข้าวมาให้รับประทาน เมื่อถึงเวลาก็จะเอาชุดนักเรียนบ้าง วันไหนๆเขาให้ใส่ชุดอะไร บิดามารดาก็จะดูแลอยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งขับรถขับราไปส่งถึงสถานที่ศึกษา เมื่อถึงสถานที่ศึกษาแล้วก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ จะต้องสั่งสอนและก็ดูแลกันต่อไป จนถึงเวลา แต่ละวิชาก็เปลี่ยนหน้ากัน มาสอน ถือว่าเป็นภาระของครูบาอาจารย์ แม้กระทั่งเลิกเรียน ก็ต้องมาส่งขึ้นรถให้กลับบ้าน ดังนั้นผู้ที่ศึกษาหาความรู้ ก็จงสำนึกบุญคุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์ไว้ คือเทิดทูนไว้บนศีรษะนั่นเอง เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว จะมีความเจริญก้าวหน้า ครูบาอาจารย์พ่อแม่จะเล็งเห็นว่า เด็กคนนั้นเด็กคนนี้ในขณะที่เรียน มีนิสัยดีอย่างนั้นอย่างนี้มีความฉลาดอย่างนั้นอย่างนี้ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ครูบาอาจารย์เมื่อเรียนจบจะมีงานมีการให้ทำอย่างน้อยๆครูบาอาจารย์ ก็อาจจะรับเข้าทำงานที่ใดที่หนึ่งหรือไม่อย่างนั้น จะแนะนำว่าไปสมัครงานที่นั่นที่นี่เพราะครูบาอาจารย์นั่น รู้จักนิสัยใจคอของลูกศิษย์ ว่าจะทำงานอะไร ที่สมกับจริตของลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์เขาจะมองออก ในเรื่องที่ นิสัยใจคอแล้วเหมาะสมกับงานการอะไร อันนี้ก็ถือว่าครูบาอาจารย์นั้นได้สร้างสรรค์ลูกศิษย์ ไปจนชีวิตจะหาไม่เหมือนกันในเรื่องสนับสนุนการศึกษา แล้วเข้าทำงานทำการ เพราะการทำงาน ที่อยู่ได้นานๆก็เพราะมีคุณความดี เป็นคนดีมีคุณธรรม คนมีคุณธรรมนี่แม้จะไปทางไหนมาทางไหน จะมีความสำเร็จ แม้แต่ชีวิตในบั้นปลาย เมื่อล่วงลับดับขันไปแล้ว เขายังมีดอกไม้ไปบูชา เห็นประเทศนอกประเทศนา เมื่อเขาแสดงความอาลัย เขายังเอาดอกไม้นั้น ไปวางบูชาคุณความดี เรื่องคุณงามความดีนี่ก็ต้องสร้างสมด้วยตนเอง อย่าให้คนอื่นนั่น มาสร้างเรา เพราะคนอื่นมาสร้างเรานั้นเราก็อาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะว่าจริตของเรานั้นไม่ตรงกัน อย่างน้อยๆก็ต้องสร้างนิสัยตัวเราเสียก่อน ว่านิสัยตัวเรานั้น มันไม่ดีตรงไหน ก็ให้พิจารณา ไปหลงอะไรที่ทำให้ชีวิตนั้น จะต้องเดินตุปัดตุเป๋ คือไม่ตรงทางนั่นเอง ในเมื่อไม่ตรงทาง เราก็พยายามฝึกให้เดินตรงทาง เหมือนอย่างคนเลี้ยงม้า ขาเป๋แล้วไปเลี้ยงม้า ม้ามันก็ดูยากว่าคนเลี้ยงขาเป๋ มันก็เดินแบบม้าขาเป๋ เจ้าของเห็นดังนั้น ก็นึกว่าม้าตัวเองนี่ เจ็บขา ก็หายูหายามาให้ม้ากิน ไปหาหมอมารักษา ก็ไม่หาย เลยมาสังเกตดูว่า ทำไมถึงเดินกระเพก มาพิจารณาดูก็รู้ได้ชัดว่า คนเลี้ยงม้าขากระเพก ม้าเขาก็เลย ทำตามคนเลี้ยงม้า เมื่อเจ้าของเห็นดังนั้น เลยพักงาน คนเลี้ยงม้าที่ขากระเพกนั่น ไปหาคนขาดีมาเลี้ยง เรียกว่าเปลี่ยนคนเลี้ยงม้า แล้วม้าตัวนั้นก็เลยเดินตรงทาง แล้วหายขากระเพก อันนี้มันก็เป็นคติธรรมที่คนโบราณนั่นช่างพินิจพิจารณาใช้สติปัญญา หาคนมาสอนที่ดีๆ คนประพฤติปฏิบัติตามก็จะดีตามไปด้วย คนดีนี้มันก็ดีอยู่หลายอย่างเหมือนกัน ก็สุดแล้วแต่ใครที่ชอบ บางครั้งดีส่วนตัว บางครั้งดีส่วนบุคคลอื่น คนที่ดีส่วนตัวนี่ มันก็เป็นต้นแบบได้เหมือนกัน เมื่อประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ดี โดยที่คนอื่นเขานั้นประพฤติปฏิบัติไม่ได้ แต่ตนเองนั้นประพฤติปฏิบัติได้ อย่างเช่น ทางโลกิยะ เขามีครอบครัวมีภรรยาสามี แต่ผู้ที่ปฏิบัติดีกว่านั้น เช่นนักบวช ไม่มีสามีภรรยา มีคนมาถามนักบวช หลายปีมาแล้ว ได้เห็นคนมาถามหลวงพ่อ ที่มีชื่อเสียงดังอยู่ในประเทศไทยในยุคนั้น ถามว่าหลวงพ่อครับ หลวงพ่อเคยแต่งงานไหมครับ หลวงพ่อท่านก็แงะหน้ามา แล้วพูดว่า ไม่เคยแตะเลยไอ้นายเอ่ย ก็หมายความว่าไม่เคยแต่งงานนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าปฏิบัติ ในทางที่บุคคลนั้นปฏิบัติไม่ได้ แต่สมัยนี้อาตมาพิจารณาดู ถ้าจะพูดไป ไม่ว่ามากไม่ว่าน้อย สมัยนี้เทคโนโลยีนั้นมันมากมาย ที่จะให้ศึกษาไปในทางไหนก็ได้ มันก็เลยไว้ใจไม่ค่อยจะได้ ไม่เหมือนย้อนหลังไปห้าสิบหกสิบปีสมัยก่อนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยแตะอะไรเลย ดังหลวงพ่อท่านบอกญาติโยม อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนยุคเก่า คนยุคเก่าเขาประพฤติปฏิบัติกันอย่างนั้น แต่คนยุคใหม่นี้ ก็คงจะมีส่วนน้อย ที่ว่าไม่เคยแตะเลย คำว่าแตะนี่ก็อาจจะถูกเนื้อต้องตัวกัน ท่านก็เลยพูดว่าไม่เคยแตะเลยไอ้นายเอ้ย สมัยก่อนเขาก็มี จารีตประเพณีว่าหญิงสาวนั้น ห้ามถูกเนื้อต้องตัวกัน ถ้าถูกเนื้อต้องตัวกันจะผิดผี ทำให้ปู่ย่าตายายนี่ ได้กินไก่กินหัวหมูไปเหมือนกัน ในเรื่องผีที่มาถูกนี่ แต่โบราณเขาเรียกว่าผิดผี คือผิดจารีตประเพณีก่อนแต่งนั่นเอง เขาจึงเรียกว่าผิดผี บางครั้งบางคราวเขาก็ ทำให้ถูกผีเป็นกุศโลบายของคนโบราณ แต่เมื่อแต่งงานเขาก็มอบดอกไม้ให้เหมือนกัน เพราะถือว่าคนสองคนนั้น อยู่ด้วยกันให้หอมกันเหมือนดอกไม้ แล้วก็สามัคคีกัน กว่าจะเป็นดอกได้ก็ต้องใช้ เวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี กว่าจะสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น แต่สมัยนี้คิดว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัว เหมือนกับดอกไม้ที่มีดอกแล้วก็ให้เรานั่น ได้เด็ดดมหรือเปล่า หรือว่าสร้างแต่ลม ดมแต่ดอกไม้ แล้วไม่เคยที่จะเอามา รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรเลย อันนี้ก็พยายามคิด ในเรื่องที่คนเรานั้นอยู่ด้วยกันมีการศึกษา ทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้า ก็ต้องใช้เวลา อย่าไปคิดว่าทำวันสองวัน แล้วก็จะจบการศึกษา หรือปลูกต้นไม้วันสองวันก็จะได้ดอก อันนั้นถือว่าใจเร็วเกินไป ถ้าอยากได้ต้องนอนคิดเอา โดยที่มือเท้านั้นไม่ต้องทำอะไร อันนั้นก็อาจจะได้ทางความคิด แต่ถ้าจะให้เป็นรูปธรรม ก็ต้องลงแรงลงไม้ลงมือ ประพฤติปฏิบัติตามทฤษฎี ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมา อันนี้ก็ขอฝากคนรุ่นใหม่ ที่ใฝ่ใจการศึกษา ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่เตรียมดอกไม้ ไว้บูชาค่าคุณความดี ไปสนทนาปราศัยกับใคร ได้รับคำพูดที่เป็นภาษาดอกไม้อีกเสียด้วย อันนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จ ประพฤติทางกายก็มีดอกไม้ให้ ประพฤติทางวาจาก็เป็นภาษาดอกไม้ให้ ประพฤติทางใจมีแต่ความสบายอกสบายใจ เรียกว่าได้ดมกลิ่นดอกไม้นั่นเอง ดังที่อาตมาภาพ ได้กล่าวคำกลอนไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า อันดอกไม้ เป็นคู่อยู่รวมกัน เขาสร้างสรรค์บูชาค่าความดี เปรียบดังผู้รู้ศึกษามาแรมปี เรียนจบทีมีดอกไม้มอบให้เอ่ย อาตมาภาพพูดมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้